นายกไปเจอประชาชนประชาชนทวงครับ ไม่ได้ติดหนี้นอกระบบกันนะฮะ ประชาชนทวงเงินดิจิทัลจากนายกครับ โดยที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ นายกเศรษฐาทวีสิน วันนี้ไม่รู้ถุงเท้าสีอะไรนะฮะ ลงพื้นที่หลายจังหวัด และบอกว่าทุกครั้งที่เจอพี่น้องประชาชนเนี่ย จะทวงถามถึงเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น
อืมอืม
บาท ส่งผลเกิดแรงกดดัน หรือไม่สื่อถาม
อืม
นายกบอกทุกวันทุกเรื่องกดดันผมหมดหมดเลยนะครับ และ
ก็นั่นไง
เอ่อและเป็นเรื่องที่อยากให้พี่น้องประชาชนก็มารับฟัง สื่อก็เห็นว่าประชาชนต้องการไม่ใช่เหรอ ไปที่ไหนคนก็บอกว่าต้องการ ลงพื้นที่
ไวนิลเดียวกันไวนิลเดียวกัน
จังหวัด ลายมือเดียวกัน ถ้าอันนี้เป็นลายมือก็ลายมือเดียวกัน ถ้าเป็นไวนิลก็ก๊อปปี้เดียวกัน
เออ
นายกบอกเนี่ยไปอุตรดิตถ์วันนี้หลายคนก็ถามถึงเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เขาอยากได้จริงๆ เพราะมันวิกฤตจริงๆ
วิกฤตเร่งรัดจำเป็นเร่งด่วน
อ่าผู้สื่อข่าวถามว่าแล้วมันคืบหน้าถึงไหนแล้วล่ะครับ
เออ
นายกบอกยังเลย
อ่า
เดี๋ยวบ่ายนี้จะโทรหาคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยผมเอง
จุลพันธ์ <laughs> จุลพันธ์ คือ
เพราะนายกเป็นรัฐมนตรีคลังด้วยไง
เออ
แต่ให้จุลพันธ์ทำเรื่องนี้
คือ ตอนเนี้ย คือตอนเนี้ยคือนายกเนี่ยมีความสุขมากในการที่เป็นนายกคือเพลิดเพลินมากกับการที่เป็นนายกรัฐมนตรีจากการที่เคยเป็นบิ๊กบอสแสนสิริไง
ครับ อ่าเป็น
บิ๊กบอสแสนสิริต้องไปนั่งกลุ่มต่อหน้านายกใช่ไหมคราวนี้คุณเป็นนายกเองเลยเว้ยเฮ้ย
ครับ เป็นนายกเองแล้วมีหน่วยเดินตามด้วยไงมีหน่วยมีหน่วยเดินตามด้วย
เออ ใช่ มีการ์ดบอดี้การ์ด
เหมือนนายกคนเดิมเลย
เออมีบอดี้การ์ดด้วยนั่งกินกาแฟที่เมื่อก่อนเคยนั่งกินกาแฟอยู่ที่โอปองแปงหรือว่า
อ่า
ร้านหรูๆอยู่ใต้ตึกแสนสิริใช่ไหม
อ่า
คราวนี้กินกาแฟอยู่หน้าตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลเว้ยเออ
เออคนรอเจอเต็มเลย
จะหาร้าน จะหาร้านกาแฟที่ไหนสวยเท่านี้ไม่มีอีกแล้วเออทีนี้ก็ไปต่างจังหวัดไง
อืม มีมี ร้านกาแฟนรสิงห์
เออนรสิงห์เออบางพญาไท
วังพญาไท สวยมาก
ก็ชอบไปต่างจังหวัดไงพอไปต่างจังหวัดปุ๊บไอ้แผนกของเขาเนี่ย
อืม จริงเป็นนายกใหม่ที่ไปต่างจังหวัดบ่อยมากเลย
จริงมันก็เป็นสิ่งที่ดีไปต่างจังหวัดและไปต่างประเทศแข่งกับยิปปู
อ่า อ่า
ฉันว่าเธอต้องไปเจอกันแน่ๆเลยหมายถึงเจออีลอนมัสก์
อ๋อ เจเนี่ยเนี่ยเนี่ยอีลอนมัสก์
อีลอนมัสก์
เจ๊แวะเข้าซอยนี้ฉันมาเลยนะนะเศรษฐาทวีสินทวิตข้อความว่าได้คุยกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงเทสลาเมื่อคืนก่อน
เอ่อ เอ่อ
ทราบว่ามีการจอง Cybertruck เข้ามาถึงกว่า สอง ล้านคัน เยอะที่สุดของการจองรถเทสลารุ่น Cybertruck
อันนี้เป็น
เป็นรถรุ่นที่ผมเป็นลองนั่งมาที่โรงงานเมื่อคราวที่ไปเยี่ยม
อ่า แล้วก็โดดขึ้นไปขยมขยมขยม
อ่า ชนก็ไม่บุบทุบก็ไม่ยุบ
เออเขาพูดเองนะ
อ่าหวังว่าไม่นานจะมาประกอบที่เมืองไทย
นี่ไง เขาพูดเองนะ ชนก็ไม่บุบทุบก็ไม่ยุบ
มันเหมือน
อันเนี้ยมันคือพรีเซนเตอร์โฆษณารถเทสลาเลย
พรีเซนเตอร์ ใช่ไหมเหมือนดุดันไม่เกรงใจใครนะฮะ
ทั้งทั้งที่เรามี เออทั้งทั้งที่แบบว่าเออ
ชนก็ไม่บุบทุบก็ไม่ยุบ
เออคนจีนก็มองมองมองหน้าว่าเออกูก็มีฮาวาล
เออ
กูมี บี วาย ดี
มึงไม่เคยพูดถึงกูเลย
กูก็มีเอ่อไอออนกูก็ชนก็ไม่บุบทุบก็ไม่ยุบเหมือนกันเออกูก็ไฟฟ้าเหมือนกันกูก็ควิก
เออ แล้วกูอยากรู้ว่ามึงเนี่ยถ้าทุบแล้วยุบไหม
เออเศรษฐาเหรอ
รัฐบาลเนี้ย
เอ้ยนี่มันเรือนแพนะเว้ยนี่มันเรือนแพนะแต่อย่างไรก็ตามทีเศรษฐาก็เชียร์เทสลานะเชียร์เทสลาจนจนเกินงามแต่ว่าคือจะจะบอกเรื่องนี้คือเศรษฐาเนี่ยแกไปต่างจังหวัดแล้วแกไปต่างประเทศแล้วแกก็ชอบพูดถึงเรื่องดิจิตอลวอลเล็ตหมื่นบาทเพราะแกโฆษณาเอาไว้ไงแล้วแกเป็นคนแรกที่ขึ้นเวทีสีแดงแล้วพูดเรื่องดิจิตอลหมื่นบาทแล้วแจกสิบหกปีขึ้นไปทุกคนใช่ไหม
เออ ครับ ใช่ อืม เจ๊ปองอลำเอียงนายกไม่ได้พูดเองนายกบอกว่าประชาชนเฝ้าเพียรถามถึ
ก็นี่ไงก็หัวคะแนนแกนั่นแหละแกก็ไปต่างจังหวัดแล้วแกก็ทำไวนิลเหมือนกัน
ง <laughs> เหมือนกัน
ไวนิลเหมือนกันแล้วก็จะมีเนี่ยคน
ก็ไอทีมล่วงหน้านั่นแหละเตรียมไป
เออแล้วก็ไวนิลอ่ะเราอยากได้หมื่นบาทเราอยากได้หมื่นบาทแล้วจะมีคนชัดชัดชาชัดชัดชาเราอยากได้หมื่นบาทเราอยากได้หมื่นบาท
แล้วก็จะมีจำนวนหนึ่งเดินไปหาสื่อแล้วก็บอกว่าให้โอกาสคนจนเถอะ
อ่า เราอยากได้หมื่นบาทจริงๆเลยแต่หมื่นบาทนี้เนี่ยนะจ่ายค่าเทอมลูกไม่ได้นะป้า
อืม อ่า
จ่ายหนี้ก็ไม่ได้นะใช่จ่ายค่าน้ำค่าไฟก็ไม่ได้นะ
ใช้หนี้ไม่ได้นะ ต้องซื้อของทั้งนั้น
ซื้อของอุปโภคบริโภคอย่างเดียวและไม่ใช่เงินสดนะเป็นเหรียญดิจิตอลนะป้าป้าอย่าไปอมนะอมไม่ได้นะแล้วไปใส่ปากผียังไม่ได้เลยนะสับปะเลอด่าเลยนะ
อืม ไม่ได้นะ งัดออกมานะ
สับปะเลอบอกเอาเหรียญบาทเหรียญสิบบาทมาเดี๋ยวนี้เหรียญดิจิตอลใส่ปากผีไม่ได้นะ
เออ